สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินออกเอกสารชี้แจงกรณีอาคารแห่งใหม่ที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างถล่มหลังเกิดเหตุแผ่นดินไหวขนาด แปดจุดสอง ที่ประเทศเมียนมาโดยระบุว่าหลังเกิดเหตุผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินพร้อมผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ของสตง.เร่งตรวจสอบหาสาเหตุที่เกิดขึ้นและแนวทางแก้ไขและจะแจ้งให้ประชาชนได้รับทราบโดยเร็วพร้อมย้ำว่าการดำเนินการก่อสร้างทุกอย่างถูกต้องและเป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายโดยสตง.ก่อสร้างอาคารที่ทำการแห่งใหม่บนพื้นที่ สิบ ไร่ สาม งานบริเวณถนนกำแพงเพชร สอง การออกแบบอาคารสตง.ได้ให้ความสำคัญกับการออกแบบอาคารให้เหมาะสมกับการปฏิบัติงานตรวจเงินแผ่นดินและสภาพพื้นที่โดยมีบริษัทฟอรัมอาร์คิเทคจำกัดและบริษัท ไมฮาร์ท ประเทศไทยจำกัดเป็นผู้ออกแบบด้วยวงเงิน เจ็ดสิบสาม ล้านบาทในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด กระบวนการก่อสร้างได้เสนอขออนุมัติงบประมาณรายการค่าก่อสร้าง สองพันห้าร้อยหกสิบ ล้านบาทและได้รับการอนุมัติตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ต่อมาได้ดำเนินการจัดหาผู้รับจ้างก่อสร้างตามพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ และได้ผู้ชนะการประกวดราคาได้แก่กิจการร่วมค้า ไอ ที ดี ซี อาร์ อี ซี หรือบริษัทอิตาเลียนไทย ดีเวล็อปเมนต์ จำกัดมหาชนหรือบริษัทไชน่าเรลเวย์ นัมเบอร์ สิบ ประเทศไทยจำกัดซึ่งเป็นผู้เสนอราคารายต่ำสุดด้วยวงเงิน สองพันหนึ่งร้อยสามสิบหก ล้านบาทและได้ดำเนินการเบิกจ่ายมาแล้วทั้งสิ้น ยี่สิบสอง งวดเป็นจำนวนเงินที่เบิกจ่ายไปแล้วทั้งสิ้น เก้าร้อยหกสิบหก ล้านแปดแสนบาทสำหรับกรณีที่มีข่าวเรื่องการปรับแก้ไขแบบโครงสร้างให้มีขนาดเล็กลงเป็นข้อมูลที่คลาดเคลื่อนเนื่องจากในข้อเท็จจริงแล้วในการออกแบบรูปรายการละเอียดผู้ออกแบบจะทำตามวิชาชีพวิศวกรรมโดยเสาสี่เหลี่ยมด้านหน้าอาคารสูง สาม ชั้นมีขนาดกว้างคูณยาว หนึ่งจุดสี่ศูนย์ คูณ หนึ่งจุดสี่ศูนย์ เมตรส่วนชั้น ยี่สิบเก้า ถึงดาดฟ้าเป็นเสากลมขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางขนาด ศูนย์จุดแปดศูนย์ เมตรเพื่อรองรับหลังคาตึกซึ่งทั้งหมดเป็นไปตามที่ผู้ออกแบบได้กำหนดไว้และไม่มีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใดซึ่งสตง.ได้ติดตามตรวจสอบในระหว่างการก่อสร้างอยู่เสมอ